วันนี้เครดิตดีนะคะ กู้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถที่ศูนย์บาทได้เลยนะคะ
จ้ะคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่คะฟรีดาวน์
อ่าฮะ ผ่อนประมาณหมื่นสามพันนะคะตอนนี้นะ
อืม ผ่อนนะคะหมื่นสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีค่ะมะเหมี่ยวได้เลยจ้ะ
โอ้โห CRV นะคะคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบห้า
ค่ะ
เครื่อง สองจุดสี่ พี่เดือน
สองจุดสี่จ้ะ
นะคะตัวนี้นะคะเครื่อง
เป็นตัวอี แอล นะคะตอนนี้นะ
ค่ะตัวอีแอล
ค่ะราคาพิเศษสำหรับไลฟ์สดของเราแค่
อืม เท่าไหร่
เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจาก เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทตามป้ายที่อยู่หน้ารถนะคะวันนี้แค่
อุ๊ยทำไมพี่เดือนให้ราคานี้อ่ะ
เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ
ให้จริงนะ
ให้จริงเลยค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้เครดิตดีนะคะ กู้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถที่ศูนย์บาทได้เลยนะคะ
จ้ะคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า แจ้งเลยว่าตัวนี้เป็นออโต้โฟร์ด้วยซ้ำนะคะอันนี้จะเป็นออโต้โฟร์ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่คะฟรีดาวน์
อ่าฮะ ผ่อนประมาณหมื่นสามพันนะคะตอนนี้นะ
อืม ผ่อนนะคะหมื่นสาม ตัวกระจังหน้าอันนี้นะคะของปี
ดาว
สิบห้า ที่เขาผลิตออกมานะคะเห็นไหมคะตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆรมดำให้ตัดกับตัวสีตัวนี้จะเป็นสีพิเศษจาก
ค่ะ
Honda นะคะออกมานะคะจะเป็นออกสีน้ำตาลสวยมากส่วนยางตัวนี้จะเป็นยางขอบ
จ้ะ
สิบแปด
อ่าฮะ
โอ้โหยางขอบ สิบแปด นะคะ Minor Change ไฟใหม่ไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะ สองจุดสี่ ออโต้นะคะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัว Keyless Go เวลาลงรถหรือว่าอะไรคุณไม่ต้องใช้กุญแจคุณเปิดเปิดปิดแค่ปุ่มสีดำตัวนี้ตัวเดียว
แค่กด
อันนี้ต้องแจ้งเลยว่ารถไม่เคยติดแก๊สสำหรับ CRV คันนี้นะคะส่วนด้านหลังของ
ค่ะ
Honda อ่า CRV นะคะตัวนี้ไฟของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเวลากลางคืนในการขับคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวไฟกระพริบทุกอย่างมันจะแบบชัดเจนมากนะคะ
อือฮึ มาที่ด้านหลังกันนะคะ ที่เก็บสัมภาระกว้างมากนะคะฮะ
อันนี้เบาะสามารถที่จะพับได้นะคะเรียบลงไปเลยอันนี้ก็พับได้นะคะคุณลูกค้าขา
พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะตรงนี้
จ้ะถูกต้องอย่าลืมนะคะอ่าตัวนี้โดยที่ถ้าสมมุติคุณไม่ต้องวิ่งมาตรงนี้ก็ได้นะคะอ่าตากล้องซูมนิดนึงอ่ะ
โอเค อ่าฮะ นี่ค่ะ สามารถดึงได้จากตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ถูกต้อง ดึงจากตรงนั้นแล้วเวลาไฟเบรกของเขาก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะเบรกดวงที่สาม
ตรง ตรงสปอตไลท์ด้านบนเบรกดวงที่สามนะคะจะทำให้ชัดเจนนะคะเนี่ยค่ะออโต้โฟร์ขับสี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะคะอ่าด้านหน้าเห็นไหมคะแผงประตูของเขานะคะ
กุญแจอยู่หน้ารถเอาไหม
จะ อ่างดงามมากแผงประตูแล้วรอยขีดข่วนไม่มีแน่นอนหน้าจอคอนโซลของเขาจะทำออกมาค่อนข้างหรูหราโฉบเฉี่ยวคอนโซลเขาจะแน่นมากไม่เหมือนที่อื่นบางครั้งเปราะแต่นี้เขาใช้อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะแน่นมากนะคะตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะคอนเอ่อตัวนี้ออปชั่นหน้าจอ คุณก็สามารถที่จะกดกดปุ่มอันนี้ใช้ได้เลยเนี่ยค่ะ กดตกลง คุณก็เลือกว่าคุณจะใช้บลูทูธหรือว่าจะเป็นเน iPad ทุกอย่างเชื่อมเชื่อมต่อทุกอย่างได้หมดเลยเนาะ ยู เอส บี อะไรพวกนี้มีหมดนะคะส่วนแอร์ก็สามารถที่จะแยกได้นะคะแอร์
อือฮึ
อ่านี่
แยกซ้ายขวา
แยกซ้ายขวาตู้แอร์แยกนะคะ นี่ปรับอุณหภูมิอยู่ตรงตัวนี้แอร์ดิจิตอลนะคะ ส่วนพวงมาลัย cruise control ตรงนี้คุณสามารถที่จะกดได้เลย เปิดปิดรับโทรศัพท์ตรงนี้เห็นไหมคะบลูทูธส่วนเบาะของคุณลูกค้าดูได้เลยนะคะ ว่าย้ำเลยว่าอันนี้จะเป็นเบาะออกห้างจากป้ายแดงนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนนี่ อุปกรณ์ที่ใส่นี่ที่วางแก้วคุณสามารถเลื่อนหรือว่าถอดออกได้ นะคะ เก๊ะใส่ของได้หมดนะคะ นี่มีหมด ยู เอส บี นะคะสองช่องแล้วก็ H อะไรนะ นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีนะคะ เปิดดูทีวีได้ใช่ไหมตัวนี้ แค่เชื่อมต่อเท่านั้นคุณก็สามารถดูทีวีในรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงจ้ะ
มาด้วยด้านหลังนะคะตัวนี้นะนั่งสบายมากบอกได้คำเดียวว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะตัวนี้นะเบาะหนังนั่งสบายเลยนะมีช่องระบายระบายอากาศเป็นรูรูรูตรงนี้คือรูเพื่ออะไรเพื่อระบายอากาศให้เรานั่งแล้วมันไม่อบไม่อ้าไม่ร้อนนะคะตัวนี้นะและที่สำคัญมีแอร์ไม่ต้องรอให้แอร์ข้างหน้าส่งมาข้างหลังนี่มีแอร์ส่วนตัวและที่สำคัญเย็นมากสำหรับวันนี้พี่เดือนกับพี่มะเหมียวก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าเนาะที่ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์วันนี้นะก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ขอกล่าวจากใจจริงขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ จ้ะ ถูกต้อง ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ